ตอนนี้
เข้ามาดูที่นี่ก่อนที่แรกแล้วก็ไปวนดูที่อื่นครับ
ค่ะ ทำไมคันนี้มันถูกใจอะไรพี่แบบว่าชนะที่อื่นเลย
ก็มันเลี่ยมมันแทบจะไม่มีรอยเลยรถมือสองแทบไม่มีรอยเลย
อืม ใหม่กริบถ้าเต็ม100%พี่ให้เท่าไหร่ดี
ครับ คันนี้ก็ 90 ได้เลยนะครับ
ให้90ถือว่ารถมือสองก็อย่างนี้ก็ใหม่เลยนะพี่
อันนี้คือใหม่เลยครับ
เนาะแล้วทำไมตัดสินใจกันเร็วมากเลยเพราะว่าจริงๆก็ไปดูมาเนาะแต่กลับมาภายในนี่เพิ่งบ่ายเองตัดสินใจแล้ว
ครับก็ ตัดสินใจก็นั่งรถไปแล้วก็ดูทุกเต็นท์เลยแล้วมันไม่ถูกใจก็ตัดสินใจมาเอาเลย
กลับมาสิทธิ์ออโต้ แล้วเดี๋ยวขับกลับเลยไหมคะพี่
ขับกลับเลยครับ
อันนี้คือตรงมาฉะเชิงเทราขับรถกลับ
ใช่ ใช่ครับ
สุดยอดมากเลยก็ภายในครึ่งวันพี่ก็จบแล้วขับรถกลับบ้าน
ครับ
ได้เลยพี่คาดหวังว่าเร็วขนาดนี้ไม่อยากรู้แบบเวลาซื้อรถ
ไม่ครับตอนซื้อคันแรกก็ไม่ได้ไวขนาดนี้
อืม อืม
แต่พอไปเงินสดปุ๊บไวมาก
ปุ๊บปั๊บซื้อกลับบ้านขับได้เลยก็เดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวเราก็ส่งทำการโอนเล่มอะไรเดี๋ยวส่งต่อไปเลยนะ
ใช่ ครับ
ได้เลยขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะแล้วก็เดินทางปลอดภัยค่ะพี่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม